วันนี้พวกเราจะมากิน Best Beef บางแค อยู่ข้างในกัน
ถ่ายหน้าเขาอะ ล้างมือครับ ล้างมือครับ ล้างได้มือเดียวอ่ะ เอาเลยล้างมือก็ได้
เรากินอะไรบ้างครับ วันนี้เรากินทุกเมนูของเนื้อนะครับผม
เดี๋ยวผมพูดเองนะครับ ที่เราสั่งไปจะเป็นเซต369 บาทรวมน้ำเนี่ย น้ำลิปตันแล้วก็ ลิ้นจี่แบบบุฟเฟ่ต์ครับผม
เดี๋ยวเราสั่งแบบกระหน่ำเลย
เดี๋ยวจะมากระหน่ำสั่ง
แค่นี้ก่อนนะ
อ้าว สุดยอด
กินดิรออะไรอ่ะ กินดิรออะไรอ่ะ หิวหิว หิวหิวเปิดดูตอนคืนนะคืนนี้ เปิดดู
ตอนนี้ผมก็ อิ่มสุดๆครับผม มันก็ไม่อิ่มสักทีครับ
ไม่อิ่มครับ
เพื่อนผมครับ ดูหน้าผมทุกคน เมื่อไหร่มันจะอิ่ม เมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงแล้ววะแป๊บนึงครับ 6:15ก็ยังคงนั่งกินอยู่ ไม่ใช่ผมที่กิน ไปมาที่กิน
ลุยต่อ
มีกระเพาะไหมเนี่ย มีกระเพาะหรือเปล่า ฮะ ไม่ไหวแล้ว นี่ก็ส่งที่ ผมแล้วก็แจ๊บกินกันนะฮะ ยังมีอีก โอ้ย ผมไปจัดการก่อนนะ
จบกันแล้วนะครับกับคลิปพากิน Best Beef ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย